เด็กสาวคนนี้จู่ๆก็รีบบอกครอบครัวให้อย่าส่งเสียง พ่อรีบดับเครื่องยนต์ทันที ทันใดนั้นก็มีบางอย่างพุ่งเข้ามาชนกับกระจกรถอย่างแรง ทำให้เจ้าตูบในรถเห่าไม่หยุด พ่อพยายามกล่อมมันให้เงียบ แต่ก็ไม่ได้ผล ฝูงสัตว์ประหลาดโหมกระหน่ำเข้ามา กระจกรถเต็มไปด้วยรอยร้าว แต่จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นจากที่ไกลๆ ปรากฏว่าเพื่อนของพ่อยอมเสียสละตัวเองดึงดูดความสนใจ ฝูงสัตว์ประหลาดบินกรูกันไปตามเสียง แต่เจ้าตูบก็ยังคงเห่าไม่หยุด พ่อไม่มีทางเลือกเพื่อปกป้องครอบครัว พ่ออุ้มเจ้าตูบไว้แน่นเพื่อให้มันเงียบ ก่อนจะเปิดประตูรถแล้วปล่อยมันออกไปข้างนอก ในรถกลับมาเงียบอีกครั้ง เด็กสาวสังเกตว่าพวกมันโจมตีจุดเดิมซ้ำๆ ไม่นานกระจกคงจะแตก พ่อจึงลงจากรถเพื่อดูสถานการณ์ เขาพบว่ายังมีพวกสัตว์ประหลาดอยู่รอบๆ แต่เขาก็สังเกตเห็นบางอย่าง สัตว์ประหลาดพวกนี้มันไม่มีตา เขาลองหยิบเศษเหล็กจากพื้น แล้วขว้างมันออกไป ทันใดนั้น สัตว์ประหลาดก็พุ่งตามเสียงไปทันที เขาจึงรู้ได้ทันทีว่า พวกมันรับรู้ได้แค่เสียงเท่านั้น ทำให้เขาเริ่มคิดแผนที่จะหนีออกจากสถานการณ์นี้ได้